เทศบาลเกาะช้างเตือนนักท่องเที่ยวลงเล่นน้ำระวังอันตรายจากเรื่องคลื่นดูดกลับ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ หนึ่งสี่ นำเครื่องจักรขุดลอกคูคลองเพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำป้องกันปัญหาน้ำท่วม บรรยากาศจังหวัดตราดหลังคสช.ประกาศยกเลิกการออกนอกเคหสถานในเวลาที่กำหนด ต่อไปนี้พบกับข่าวประจำวันกับทีมข่าวแสงสยามเคเบิลทีวีและตราดทีวี ดอทคอม
สนับสนุนข่าวโดยสำนักงานทางหลวงชนบทจังหวัดตราด คมนาคมปลอดภัย สังคมไทยเป็นสุข โทร ศูนย์ สาม เก้า ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานทางหลวงชนบทจังหวัดตราด
เทศบาลเกาะช้างเตือนนักท่องเที่ยวลงเล่นน้ำระวังอันตรายจากเรื่องคลื่นดูดกลับ หลังจากที่กรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศเตือนตั้งแต่ช่วงเดือนมิถุนายนเป็นต้นไปในทุกพื้นที่ของจังหวัดตราดว่าจะเกิดฝนฟ้าคะนองและทะเลนั้นจะมีคลื่นสูงประมาณสองเมตร รวมถึงมีลมแรงเรือเล็กห้ามออกจากฝั่งในระหว่างวันที่ สิบถึงสิบห้า มิถุนายนนั้น นายสัญญาเกิดมณีนายกเทศบาลตำบลเกาะช้างอำเภอเกาะช้างจังหวัดตราดได้ขอความร่วมมือไปยังเจ้าของโรงแรมรีสอร์ททั้งหลายที่ตั้งอยู่ติดกับชายหาดให้มีการแนะนำลูกค้าของตนเองห้ามลงเล่นน้ำทะเลในช่วงนี้พร้อมทั้งขอให้ผู้ประกอบการนำธงสีแดงมาปักไว้ทุกระยะตลอดแนวชายหาดเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุนักท่องเที่ยวจมน้ำเนื่องจากเกรงว่าจะมีนักท่องเที่ยวถูกกระแสน้ำดูดออกหรือปรากฏการณ์ Rip Current เหมือนปีที่ผ่านมา โดยปีที่ผ่านมานั้นมีผู้ประสบเหตุเสียชีวิตแล้วหลายรายเนื่องจากเจ้าหน้าที่ออกไปช่วยไม่ทัน ทำให้สถานประกอบการนั้นต้องนำธงแดงมาติดไว้เพื่อเป็นการแจ้งเตือนนักท่องเที่ยว อย่างไรก็ตามตามชายหาดแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดตราดเช่นหาดทรายขาวแต่ก็ยังพบว่ามีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติจำนวนมากลงไปเล่นน้ำแม้ว่าจะมีธงแดงแจ้งเตือนไว้ก็ตาม หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ หนึ่งสี่ นำเครื่องจักรขุดลอกคูคลองเพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำป้องกันปัญหาน้ำท่วม ที่ฝายเก็บน้ำบ้านช้างทูนตำบลช้างทูนอำเภอบ่อไร่จังหวัดตราดพันเอกนพดลปิ่นทองผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ หนึ่งสี่ สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา กองบัญชาการกองทัพไทยนำเครื่องจักรกลรถแบ็คโฮจำนวนสองคันและกำลังพลลงพื้นที่ทำการขุดลอกคูคลองที่ฝายเก็บน้ำบ้านช้างทูนเพื่อเตรียมพร้อมรองรับปริมาณน้ำฝนในช่วงมรสุมในระยะนี้เนื่องจากที่ผ่านมานั้นมีซากปรักหักพังดินโคลนต้นไม้ขนาดใหญ่ลอยมาตามกระแสน้ำและมากองรวมกันที่บริเวณปากประตูเพื่อระบายน้ำทำให้การระบายน้ำเป็นไปด้วยความล่าช้า ซึ่งหากมีปริมาณน้ำฝนตกลงมาติดต่อกันจำนวนมากก็อาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมได้และหากเกิดน้ำท่วมในพื้นที่อำเภอบ่อไร่ปริมาณน้ำทั้งหมดก็จะไหลลงสู่คลองมุ่งหน้ามาที่อำเภอเขาสมิงและอำเภอเมือง หากไม่มีการเตรียมความพร้อมในเรื่องของการขุดลอกคูคลองก็จะทำให้ระบายน้ำไม่ทันเกิดน้ำท่วมในพื้นที่เศรษฐกิจเช่นบ่อเลี้ยงกุ้งพืชผลสวนผลไม้ ซึ่งจะสร้างความเสียหายอย่างมากเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมา พันเอกนพดลกล่าวว่าในแต่ละปีนั้นจะมีเศษวัสดุซากปรักหักพังดินโคลนต้นไม้ขนาดใหญ่ลอยมาตามกระแสน้ำและมากองรวมกันบริเวณหน้าปากประตูระบายน้ำจำนวนมากซึ่งในปีนี้ทางหน่วยได้รับการร้องขอจากอบต.ช้างทูนให้ช่วยสนับสนุนเครื่องจักรกลและกำลังพลมาทำการขุดลอกคูคลองเพื่อเป็นการระบายน้ำให้สามารถระบายได้อย่างรวดเร็วไม่มีสิ่งกีดขวางและเพื่อป้องกันปัญหาน้ำท่วมในเบื้องต้นนอกจากนี้ยังมีอีกหลายจุดในหลายพื้นที่ที่ทางหน่วยจะต้องเข้าไปทำการปฏิวัติการขุดลอกคูคลองซึ่งในขณะนี้ทางหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่หนึ่งสี่มีความพร้อมเต็มที่ ทั้งด้านเครื่องจักรและกำลังพลในการปฏิบัติงานให้ความช่วยเหลือตามการร้องขอของหน่วยงาน นอกจากนี้ยังตรงตามนโยบายการสร้างความปรองดองสมานฉันท์และการพัฒนาประเทศของคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.อีกด้วยที่ต้องการให้ประเทศชาตินั้นเกิดความสงบเรียบร้อยและมีความเจริญก้าวหน้า
ดำเนินการขุดลอกบริเวณหน้าฝายนะครับ ปัญหาที่เกิดขึ้นก็เนื่องจากว่า ก็มีเศษวัสดุส่วนใหญ่ก็เป็นเศษของพวกต้นไม้นะครับ ในแต่ละปีเนี่ยก็จะมาอุดตันบริเวณหน้าฝายนะครับ ทำให้มันเกิดปัญหาก็คือ ในช่วงฤดูแล้งเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะ ปิดปิดประตูน้ำได้นะครับปิดประตูน้ำก็ไม่สามารถกักเก็บน้ำไว้ใช้ในฤดูแล้งได้นะครับ ในฤดูฝนก็มีปัญหาคือทำให้มันอุดตันนะครับตันแล้วทำให้น้ำไหลไม่สะดวกนะครับ ก็ทำให้เกิดปัญหานะครับทั้งหน่วย ก็รับการร้องขอจากจากอบต.ช้างทูนไปนะครับ ก็เลยวันนี้ก็จัด ยานพาหนะแล้วก็เครื่องจักรกลนะครับ มายานเครื่องจักรกลและพร้อมกำลังพลนะครับ มาร่วม ฟื้นฟูในพื้นที่นะครับ ก็มีท่านหัวหน้าส่วนราชการ
บรรยากาศจังหวัดตราดหลังประชา บรรยากาศจังหวัดตราดหลังคสช.ประกาศยกเลิกการออกนอกเคหสถานในเวลาที่กำหนด จากการที่คณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.ประกาศยกเลิกการประกาศเคอร์ฟิวหรือการออกนอกเคหสถานในช่วงเวลาที่กำหนด และได้มีการยกเลิกบางพื้นที่ ต่อมาได้มีการประกาศเพิ่มอีกหลายจังหวัด ซึ่งหนึ่งในนั้นรวมทั้งจังหวัดตราดด้วย ซึ่งบรรยากาศหลังจากการยกเลิกนั้น โดยเฉพาะที่พื้นที่อำเภอเกาะช้าง ก็ได้สร้างความดีใจให้กับผู้ประกอบการผับบาร์ร้านอาหารบนเกาะช้าง ขณะเดียวกันประชาชนในพื้นที่ต่างใช้ชีวิตอย่างปกติสุข โดยไม่ต้องกังวลกับคำสั่งของคสช.ที่ต้องรีบกลับเข้าบ้านพักก่อนคำประกาศ โดยบรรยากาศทั่วไปพบว่ามีประชาชนออกมาจับจ่ายซื้อของหรือท่องเที่ยวตามแหล่งต่างๆมากยิ่งขึ้น
ท่องเที่ยวที่เกาะกูด หรือจะพักผ่อนที่เกาะกูด แวะพักที่สวนหญ้าเกาะกูดรีสอร์ทแอนด์สปา สวนหญ้าเกาะกูดรีสอร์ทแอนด์สปา เรามีบ้านพักทรงไทย และบ้านพักสไตล์บาหลี พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน สวนหญ้าเกาะกูดรีสอร์ทแอนด์สปา อยู่บ้านคลองมาดติดต่อห้องพักที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า หก สี่ หนึ่ง สี่ เจ็ด สอง และ ศูนย์ สาม สี่ สอง หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ สี่ สอง
ประธานที่ปรึกษาสโมสรตราด เอฟ ซี กระตุ้นกรรมการสโมสรซื้อนักเตะเสริมเลขสอง ที่ห้องประชุมสนามกีฬาจังหวัดตราด นายวิเชียรทรัพย์เจริญประธานที่ปรึกษาสโมสรตราด เอฟ ซี เป็นประธานในการประชุมกรรมการสโมสรตราด เอฟ ซี ซึ่งมีคณะกรรมการตราด เอฟ ซี เข้าร่วมประชุม โดยการประชุมนั้นนายวิเชียรได้กล่าวย้ำให้กรรมการสโมสรเร่งรัดในเรื่องของการมองหานักเตะที่จะเข้ามาช่วยเสริมทัพในเลกที่สองที่จะมีการเปิดซื้อขายตั้งแต่วันที่ แปด มิถุนายนถึง เก้า กรกฎาคม ซึ่งที่ผ่านมานั้นสโมสรหลายแห่งได้เริ่มติดต่อซื้อมาบ้างแล้ว สำหรับตราด เอฟ ซี กรรมการสโมสรต้องการผู้เล่นในตำแหน่งกองหน้าและตำแหน่งผู้รักษาประตูเพิ่มเติมนายวิเชียรยังกล่าวอีกว่าอยากได้ความคิดเห็นของชาวตราดในเรื่องของการพัฒนาทีมตราด เอฟ ซี และการแก้ไขปัญหารวมถึงการปรับปรุงการทำงานให้ดีขึ้น โดยได้มอบหมายให้นายคราวุธ หงวิเศษ รองประธานรับผิดชอบร่วมกับนายจักริดแววคล้ายหง โดยจะดำเนินการ ในวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนนี้ที่สนามกีฬากลางจังหวัดตราด นอกจากนี้แล้วยังได้กล่าวถึงนายวราวิทย์อัฐศิริที่ประสบอุบัติเหตุและต้องเข้าทำการรักษาที่โรงพยาบาลกรุงเทพ ซึ่งขณะนี้หลังจากการผ่าตัดก็ได้พ้นขีดอันตรายเรียบร้อยแล้ว กรรมการสโมสรร่วมสตาฟโค้ชยกเลิกสัญญาสามนักเตะหลังทำผิดสัญญา ที่ห้องประชุมสนามกีฬาจังหวัดตราดนายคราวุธหงส์วิเศษรองประธานสโมสรตราด เอฟ ซี และกรรมการได้ร่วมประชุมกับสตาฟโค้ชโดยนำนายกฤษสิงห์ปรีชาหัวหน้าผู้ฝึกสอนร่วมกันพิจารณาความประพฤติของนักเตะตราด เอฟ ซี จำนวนสามคนที่กระทำความผิดและผิดสัญญากับสโมสรหลังพบว่าสามคนนั้น เคยกระทำความผิดมาแล้วครั้งหนึ่งและได้ทำทันบนกับสโมสรไว้แต่ยังคงมีพฤติกรรมเช่นเดิมจึงต้องนำเรื่องของทั้งสามคนเข้าที่ประชุม นายคราวุธได้สอบถามความคิดเห็นของสตาฟโค้ชและกรรมการซึ่งส่วนใหญ่แสดงความคิดเห็นว่าควรยึดระเบียบของสโมสรโดยเฉพาะนายจักริดเสนอว่าหากทางสโมสรต้องการจะทำให้ระเบียบของสโมสรศักดิ์สิทธิ์ไม่ควรจะให้นักเตะใหญ่กว่าสโมสรดังนั้นเมื่อมีนักเตะคนใดปฏิบัติตาม กฎระเบียบที่ไม่ถูกต้อง จะต้องถูกลงโทษ แม้ว่านักเตะทั้งสามคนนั้นจะยังมีความจำเป็นต่อทีมแต่ทางสตาฟโค้ชก็สามารถบริหารจัดการได้ นอกจากนี้ทางตนเองจะเสนอให้นักเตะเสริมในเลกที่สองในตำแหน่งผู้รักษาประตูที่เคยเล่นให้กับมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพที่เป็นแชมป์มหาวิทยาลัยอย่างไรก็ตามต้องเจรจากับต้นสังกัดอีกครั้งซึ่งไม่น่าจะมีปัญหาอะไร ส่วนนักเตะทั้งสามคนทางสโมสรจะทำหนังสือยกเลิกสัญญาอย่างเป็นทางการซึ่งประกอบไปด้วยนายชัยพิพัฒน์มณีเขียว นายสันติภาพราชนิยมและนายกสิพัฒน์ บุญยกรชินเดช จังหวัดตราดจัดกิจกรรมหลากหลายในงานคืนความสุขสู่ประชาชนจังหวัดตราดขณะที่อบจ.ตราดทำข้าวผัดรวมมิตรและขนมรวมมิตรแจกประชาชน ที่ห้องประชุมพลอยแดงศาลากลางจังหวัดตราดนางสาวเบญจวรรณอ่านเปลืองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเป็นประธานในการประชุมเตรียมความพร้อมจัดงานคืนความสุขสู่ประชาชนจังหวัดตราดโดยมีส่วนราชการหน่วยงาน หลายหน่วยงานรวมทั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเข้าร่วม ผู้ว่าราชการจังหวัดตราดกล่าวว่าในที่ประชุมตามที่จังหวัดตราดได้มีการจัดตั้งศูนย์ปรองดองสมานฉันท์ขึ้นเพื่อแก้ไขปัญหาความขัดแย้งทางการเมืองเสริมสร้างความสามัคคีสร้างให้เกิดความปรองดองสมานฉันท์กลับคืนมาสู่สังคมสำหรับการปฏิบัติงานของศูนย์ปรองดองสมานฉันท์เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาได้มีการเชิญแกนนำผู้ขัดแย้งมาเจรจาเพื่อหาข้อยุติ ความเคลื่อนไหวและให้ความร่วมมือกับคสช.ดังนั้นเพื่อเป็นการดำเนินการตามนโยบายทางจังหวัดโดยศูนย์ปรองดองสมานฉันท์จึงได้จัดกิจกรรมขึ้น โดยจะมีการจัดงานคืนความสุขสู่ประชาชนจังหวัดตราดในวันที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกาเป็นต้นไป ณ อาคารศูนย์กีฬาแนวร่ม จังหวัดตราด ซึ่งตรงข้ามกับองค์การบริหารส่วนตำบลวังกระแจอำเภอเมืองตราด สำหรับการจัดงานดังกล่าวนั้นมีกิจกรรมที่หลากหลาย ประกอบไปด้วยดนตรีจากกองร้อยปฏิบัติการจิตวิทยา หน่วยบัญชาการนาวิกโยธิน การออกหน่วยแพทย์ตรวจสุขภาพเคลื่อนที่ การให้บริการนวดแผนไทย การแจกพันไม้ให้กับประชาชนที่มาเข้าร่วมงาน การเล่นเกมต่างๆ อย่างไรก็ตามองค์การบริหารส่วนจังหวัดตราดยังได้มีการจัดทำข้าวผัดรวมมิตรและขนมรวมมิตร รวมทั้งผลไม้ไว้แจกจ่ายให้กับประชาชนที่มาร่วมงานอีกด้วย ซึ่งคาดว่าจะมีประชาชนมาร่วมงานนับพันคน นอกจากนี้แล้วผู้ที่ลงทะเบียนเข้าร่วมงานยังมีสิทธิ์รุ้นจับฉลากชิงรถจักรยานยนต์จำนวนสามคัน รวมทั้งเครื่องใช้ไฟฟ้าและรางวัลอื่นๆอีกมากมาย ศาลจังหวัดตราดเปิดโครงการร่วมใจไกล่เกลี่ยประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พร้อมเปิดเวทีการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทแนวทางสู่ความสงบในสังคม ที่ศาลจังหวัดตราดนางดวงใจนาคิน ใจจันเดือน ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดตราด เป็นประธานในการเปิดโครงการร่วมใจไกล่เกลี่ยประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ขึ้น ซึ่งศาลจังหวัดตราดดำเนินการจัดโครงการนี้ขึ้นบริเวณห้องโถง อาคารศาลจังหวัดตราด โดยมีนางสาวเบญจวรรณอ่านเปลือง ผู้ว่าราชการจังหวัดตราด หัวหน้าส่วนราชการจังหวัดตราด ผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้นำชุมชน และตัวแทนประชาชนชาวตราดร่วมในกิจกรรม นางสาวดวงใจกล่าวว่า ศาลจังหวัดตราดได้จัดโครงการร่วมใจไกล่เกลี่ยประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ขึ้น เพื่อตอบสนองต่อนโยบายของสำนักงานศาลยุติธรรม ในการส่งเสริมให้ศาลยุติธรรมทั่วประเทศนั้นจัดโครงการขึ้นพร้อมกัน ระหว่างเดือนมิถุนาถึงเดือนกรกฎาคม เพื่อให้คู่ความนั้นได้มีโอกาสเจรจาหาข้อยุติข้อพิพาทที่เกิดขึ้น ด้วยความสะดวกรวดเร็ว ประหยัดและเป็นธรรม โดยจัดกิจกรรมให้มีกิจกรรมส่งเสริมในโครงการได้แก่ การอภิปรายและให้ความรู้ในเรื่องของการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทแนวทางสู่ความสงบ โดยคณะผู้พิพากษาศาลจังหวัดตราดให้แก่ผู้นำชุมชนและประชาชนทั่วไป เทศบาลตำบลหาดเล็กจัดโครงการกำจัดขยะและสิ่งปฏิกูล ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชนในการจัดการสิ่งแวดล้อม ที่ห้องประชุมเทศบาลตำบลหาดเล็ก นายสมชายกิมสร้อย รองนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลหาดเล็ก เป็นประธานในการเปิดโครงการกำจัดขยะและสิ่งปฏิกูล ในเขตเทศบาลตำบลหาดเล็ก โดยมีนางสาวกันนิกาบุญเหมาะ รองปลัดเทศบาลตำบลหาดเล็ก เป็นผู้กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ ซึ่งมีนาวาโทสุรศักดิ์ศรีเผือก ผบชกนยหนึ่งแปดสอง สมาชิกสภาเทศบาลตำบลหาดเล็กชุมชนและหน่วยงานภาคีเครือข่ายต่างๆ อาทิ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหาดเล็ก โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพบ้านคลองมะขาม โรงพยาบาลบ้านโขดทราย โรงเรียนบ้านโขดทราย โรงเรียนบ้านคลองมะขาม โรงเรียนบ้านหาดเล็ก อาสาสมัครชุมชนเข้าร่วม ซึ่งมีนายอาคมภูติพัฒน์เป็นวิทยากรให้ความรู้ในเรื่องของการคัดแยกขยะ สำหรับโครงการนี้จัดขึ้นเพื่อสร้างจิตสำนึกในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ และรักษาความสะอาดเพื่อสิ่งแวดล้อมที่ดี และให้ความรู้เกี่ยวกับการคัดแยกขยะและการจัดการขยะ รวมถึงสิ่งปฏิกูล ที่ถูกวิธีให้แก่นักเรียน เยาวชน อาสาสมัครผู้นำชุมชน เพื่อทำลายเชื้อโรค และป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโรคที่จะปะปนขึ้นมา เพื่อทำให้ชุมชนนั้นน่าอยู่ และสะอาด รวมถึงประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น จากนั้นในช่วงบ่ายได้มีการเดินรณรงค์ในการสร้างจิตสำนึกในการรักษาความสะอาดและการคัดแยกขยะและการกำจัดสิ่งปฏิกูลที่ถูกวิธี พยากรณ์อากาศประจำวัน ภาคตะวันออกมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองกระจาย ร้อยละหกสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดจันทบุรีและตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร
โอ้พวกผมอ่ะมันโดนมาแล้วทั้งนั้นอ่ะไอ้พวกเฮงซวย ไอ้พวกไร้สาระ ไอ้พวกไม่เคยทำประโยชน์อะไรให้กับสังคม วันๆอ่ะเอาแต่ซิ่งรถ ก็สมควรแล้วแหละที่จะโดนตำรวจสอยเข้าสักวันอ่ะ แต่ใครจะไปคิดล่ะครับ ก็คนที่มันน่าจะโดนไล่ล่าบนท้องถนนน่ะ วันนี้จะมีโอกาสมาถ่ายทอดประสบการณ์ซิ่งรถให้ตำรวจไล่ล่าอาชญากร มันจึงไม่ใช่เรื่องไร้สาระอีกต่อไป เพราะมีคนที่มองเห็นคุณค่า และเชื่อว่าพวกผมอ่ะเป็นได้มากกว่านั้น แม่ง ใครจะเชื่อ ทูนรถดริฟต์
อาร์ เอส ยู Drift Team นักศึกษามหาวิทยาลัยรังสิตผู้ฝึกสอนดริฟต์รถให้กับตำรวจชุดคอมมานโด
มิติใหม่ของคนเมืองตราด The Night ตรงข้ามร้านอาหารหนองบัว พบกับระบบแสงสีเสียงเต็มรูปแบบ บริหารงานโดยทีมงานมืออาชีพ เปิดบริการตั้งแต่ สิบแปดนาฬิกาถึง ยี่สิบสี่นาฬิกาและพบกันทุกค่ำคืนที่ The Night
เฮ้ยดูนั่นดิดูบนฟ้านั่นดิเฮ้ยตัวอะไรอะตัวอะไรอะโหเท่จังเลยอะบนฟ้านั่นไงดูไงดูดิ
มันฟ้านั่นอะไรอะ
โอ้โห โอ้โคตรเท่เลยดู ดูดิลงลงมาแล้วลงมาแล้ว โอ้
ปิดปากปิดจมูกทุกครั้งที่ไอหรือจาม หลีกเลี่ยงการขยี้ตาและล้างมือบ่อยๆ เท่านี้ก็ช่วยห่างจากโรคหวัดทุกชนิดได้แล้วครับ
เคล็ดลับง่ายๆเอาไว้ดูแลตัวเองทุกวันแล้ววางใจเถอะว่าสุขภาพดีๆจะอยู่กับคุณทั้งชีวิตปรารถนาดีจากโรงพยาบาลกรุงเทพโทร หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า